ตามินแร่ธาตุอาจารย์เห็นเขาบอกว่า
อ๋อ
ประชากรโลกเนี่ยขาดวิตามินแร่ธาตุเยอะมากๆ
อืม ใช่ใช่คือหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าเราอ้างอิงตามตำราเก่าๆที่เราเรียนมาก็เหมือนกับว่าเออจริงๆแล้วเราไม่ขาดเราไม่มีอาการแบบอะไรปากนกกระจอกมือเท้าชาอะไรเงี้ยคือมันก็หมายถึงว่าอันนั้นคือขาดไงขาดหมายถึงหมดถังแล้วไม่มีจะใช้จนมีอาการไงแต่ว่าการที่เราจะมีสุขภาพดีอ่ะมันต้องมี
อ่าเราไม่มีอาการ
optimal level คือระดับของวิตามินที่เหมาะสมอ่ะลดลงหน่อยก็คือยังไม่ขาดถูกไหมแต่มันไม่ได้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแต่มันลดลง
ค่ะ เหมาะสมอาจารย์จะพูดว่าถ้าคนสุขภาพดีอ่ะมันจะต้องอยู่ในระดับที่เรียกว่า optimum level เพื่อให้เราสุขภาพดีขาดเนี่ยคือชวนป่วยละ
เออใช่ ใช่ คือจริงๆถามว่าสำหรับตัวเองนะต้องประเมินคนไข้ก่อนถ้าคนไข้กินได้ดีเลยจะไม่เสริมอะไรมากคือจะดูตามอายุคนไข้ดูการกินของคนไข้ว่ากินได้ดีจริงๆหรือเปล่ากินได้เป็น balance diet จริงๆหรือเปล่าหรือคุณหนักไปทางไหนไหมดูน้ำหนักตัวเช็ค
อืม อืมอืมอืม อืม
in body analysis คือคือเครื่องวัดกล้ามเนื้อไขมันน้ำในร่างกายคือเราไม่ได้วัดแค่น้ำหนักแล้วก็ดูทั้งหมดว่าเออถ้ามัน
ค่ะ ค่ะ อืม
balance ดีคุณก็กินต่อไปไม่ต้องเสริมอะไรยกเว้นคุณไปตรวจพิเศษบางอย่างแล้วพบว่าคุณคุณไม่มีความ
อืมอืม
balance ในร่างกายเราค่อยมาคุยกันเป็นเรื่องๆสำหรับคนไข้มะเร็งเนี่ยก็คือถ้าจะส่วนใหญ่เขาจะตรวจวิตามินดีเนาะก็คือดูก่อนถ้าเสริมได้ก็เสริมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็จะเสริมด้วยการกินเพราะวิตามินดีมันก็ค่อนข้างยากที่เราจะมามาตากแดดใช่ไหมคะแต่ว่าวิตามินอื่นๆอย่าง
อ่า ยากใช่ไหมคะอาจารย์
A B C E อะไรเงี้ยถ้าเรากินอาหารได้ถูกต้องจริงๆอ่ะเราไม่ค่อยขาดถ้าเรามีอาการว่าขาดก็ค่อยเสริม
อ่า
อืม
อันนี้สำคัญนะคะ จะเห็นว่าแนวทางการรักษาของอาจารย์มินเนี่ยแนวทางการดูแลเนี่ยจะเป็นเชิงผลลัพธ์ส่วนบุคคล แล้วก็การดีไซน์โภชนาการเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาแล้วทำให้สุขภาพดี
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากๆนะคะแล้วก็อยากให้อาจารย์พูดถึงคนอย่างป้าพิมพ์ มันเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่ว่าหายแล้ว คือเหมือนกับว่าสยบมาหกปีอาจารย์แต่มันก็อยู่บนความ
อ่าห้าเกินห้าปีก็ survivor แล้ว
เอ่อก็งงงงงงว่าฉันจะทำชีวิตยังไง อยากให้อาจารย์ให้คำแนะนำสำหรับคนอย่างป้าพิมพ์ คือเป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็ง
อ่า
เสร็จสิ้นการรักษาค่ะ บางหลายท่านเนี่ยทักมาถามป้าพิมพ์เยอะมากว่าเราจะดูแลตัวเองยังไง เพราะว่าโรงพยาบาลเราก็ไม่ได้ไปแล้ว หมอเราก็ไม่ได้เจอ
อ๋อ <laughs> เออเออ
แล้วหลายๆคนนะคะ เกิดภาวะแบบฮอร์โมนไม่ balance ละ
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยเราควรต้องดูแลอะไรบ้างอย่างไร
คำแนะนำมาตรฐานเหมือนเดิมเนาะคือจริงๆอ่ะคุณพิมพ์พูดอะมันถูกแล้วเพราะว่าจริงๆการดูแลคนไข้มันเป็นเฉพาะบุคคลภาษาแพทย์เขาก็จะเรียกว่าเป็น personalized medicine ละในยุคปัจจุบันยิ่ง personalized ได้มากเท่าไหร่ก็จะเหมาะกับคนนั้นเหมือนแบบบางครั้งเขามาตรวจแบบตรวจพันธุกรรมว่าของเราอ่ะมีลักษณะร่างกายพันธุกรรมของเราที่จะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งชนิดคือมันมันเป็นเรื่องของบุคคลจริงๆทีนี้ถ้าเป็นคนไข้ที่รักษาเสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่สำหรับเมืองไทยเนี่ยหมอมะเร็งอ่ะเขาก็จะไม่ได้มาโฟกัสว่าจะป้องกันยังไงคำแนะนำตรงนี้มันจะลางเลือนมาก
อื ม จริงๆ อ๋อ
แต่ว่าก็โชคดีที่ในยุคปัจจุบันน่ะแพทย์ด้านอื่นๆน่ะเขาก็หันมาสนใจเรื่อง lifestyle medicine ใช่ไหมคะ ซึ่งถามว่าถ้าสำหรับมะเร็งเต้านมอ่ะอันดับหนึ่งคือเรื่องน้ำหนักและไขมัน ต้องคุมแบบให้อยู่ในเกณฑ์ แล้วก็มะเร็งเต้านมเนี่ยต้องมี active physical activity คือหมายว่าต้อง active ไม่ใช่ชีวิตแบบนั่งๆนอนๆ
ออกกำลัง
เพราะว่า
ห้ามเหนื่อยนิ่งเด็ดขาดอืม
ใช่ เพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือการเครียดเรื้อรังก่อนที่จะเป็นมะเร็ง
ใช่เลย
เออแล้วก็พอหลังจากหายแล้วอ่ะถ้าเราเข้าใจว่าเออมะเร็งเต้านมเนี่ยมันมักจะสัมพันธ์กับความเครียดเรื้อรัง เราก็ต้องบอกคนไข้ว่าการป้องกันอย่างหนึ่งก็คือคุณก็ไปเที่ยว
ก็หายเครียดซะอืม
บ่อยๆเออ เราก็จะบอกคนไข้มะเร็งเต้านมว่าเออหายแล้วก็หมั่นเที่ยวนะอะไรเงี้ย
เพิ่งรู้
เพราะว่ามันจะขยับตัวเองแล้วเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆเขาจะไม่เครียดอืม
เพิ่งรู้ว่าจริงๆสาเหตุหลักของมะเร็งเต้านมคือความเครียดเรื้อรังนะคะ
อันนี้สายบูรณาการคุย
ใช่แต่จริงอาจารย์เพราะว่าเป็นคนเครียดมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะแนะนำก็ดูแลตัวเองเหมือนคนปกติ
มันจะต้องลงรายละเอียด
แต่ว่า อ่าแต่ว่าถ้าอยากรู้จริงๆอยากสยบมะเร็งก็ต้องเข้ามาคุยกันเพราะว่าแพทย์แผนบูรณาการเนี่ยจะไม่ได้ดูแค่ปัจจุบันแต่จะย้อนจะซักถามไปถึงอดีตแล้วว่าคุณทำอะไรมา
อืม เออ อืม
ปัจจุบันคุณใช้ชีวิตอย่างไรถึงจะ
อืมอืม
วางแผนการรักษาให้เหมาะกับตัวคุณด้วยเพราะว่ามะเร็งเต้านมเหมือนกันแต่ผลการรักษามันไม่เหมือนใช่ไหมคะ
อืม ไม่เหมือน